ไขข้อสงสัยสถานะสีเหลืองจะได้รับ ห้าพัน บาท เราไม่ทิ้งกันหรือไม่ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้ทางเราก็มีข่าวสารทางด้านเงินเยียวยา ห้าพัน บาทนะคะว่าสถานะสีเหลืองนี้จะได้รับ ห้าพัน บาทหรือไม่นะคะ ก่อนที่จะไปฟังข่าวสารนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะไขข้อสงสัยสถานะสีเหลืองจะได้รับ ห้าพัน เราไม่ทิ้งกันหรือไม่ จากกรณีรัฐบาลเปิดมาตรการเยียวยาที่ได้รับผลกระทบจากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ จะได้รับเงินสนับสนุนรายละ ห้าพัน บาทต่อเดือน โดยต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เท่านั้นนะคะ ซึ่งล่าสุดได้ปิดการลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ไปแล้ว แต่ยังเปิดเว็บให้ตรวจสอบสถานะ ยกเลิกการลงทะเบียน เปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงินและยื่นข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ หลายล้านคนได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทแล้ว แต่ยังมีประชาชนอีกจำนวนมากเช่นกันที่ยังไม่ได้รับเงิน ส่วนใหญ่ขึ้นสถานะสีเหลือง ซึ่งสถานะสีเหลืองที่พบมีข้อความและความหมายดังนี้ หนึ่ง อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่ขอทบทวนสิทธิ์ สอง อยู่ระหว่างการตรวจสอบวิธี ข้อมูลการรับเงินที่ท่านแก้ไข สถานะอยู่ระหว่างการตรวจสอบวิธีข้อมูลการรับเงินที่ท่านแก้ไข ซึ่งสถานะสีเหลือง หมายความว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่ท่านนำส่งเพิ่ม หรืออยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่ขอทบทวนสิทธิ์ การลงพื้นที่ของผู้พิทักษ์สิทธิ์ หลังจากที่ได้กรอกข้อมูลยื่นทบทวนสิทธิ์ไปแล้ว ต้องรอการตรวจสอบข้อมูลที่ท่านเข้าไปแก้ไขใหม่ เช่น บัญชีธนาคารพร้อมเพย์เป็นต้น หากผู้ลงทะเบียนได้รับข้อความอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่นำส่งเพิ่ม หรืออยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่ขอทบทวนสิทธิ์ ต้องรอการตรวจสอบข้อมูลหรือการลงพื้นที่ของผู้พิทักษ์สิทธิ์หลังจากที่ได้กรอกข้อมูลยื่นทบทวนสิทธิ์ไปแล้ว โดยสามารถเตรียมหลักฐานในการตรวจสอบข้อมูลดังนี้ ภาพหลักฐานการประกอบอาชีพ เช่น สถานที่ทำงาน หน้าร้าน รถที่ขับ สินค้าที่ขาย อุปกรณ์ประกอบอาชีพ ใบอนุญาตการประกอบอาชีพ เช่น ใบประกอบวิชาชีพ ใบขับขี่สาธารณะ ทะเบียนการค้า ใบอนุญาตให้ประกอบการตามอาชีพโดยหน่วยงานของรัฐ เอกสารอื่นๆที่เกี่ยวกับการประกอบอาชีพ เช่น สัญญาเช่าร้าน หลักฐานการรับเงิน ที่พักอาศัยปัจจุบัน กรณีไม่มีหน้าร้าน หลักฐานทางโซเชียลมีเดีย เอกสารการรับงานหรือดูแลลูกค้าตามการว่าจ้าง ทั้งนี้ผู้ที่มีสถานะสีเหลืองอย่าเพิ่งตกใจไป เพราะมีหลายคนที่สถานะเปลี่ยนสีเหลืองทยอยเป็นสีเขียว ระบุข้อความว่าท่านได้รับสิทธิมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท กระทรวงการคลังจะดำเนินการโอนเงินให้ท่านโดยเร็วที่สุด ล่าสุด เมื่อวานนี้ สิบห้า พฤษภาคม นายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลัง เปิดเผยความคืบหน้ามาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท ล่าสุดมีผู้ผ่านเกณฑ์แล้ว สิบสี่จุดห้า ล้านราย แบ่งเป็นกลุ่มผู้ที่ผ่านเกณฑ์การคัดกรองตั้งแต่รอบแรกจำนวน สี่จุดสี่ ล้านราย กลุ่มที่ขอข้อมูลประกอบอาชีพเพิ่มเติม และผ่านเกณฑ์จำนวน ห้าจุดสาม ล้านราย และกลุ่มที่ขอทบทวนสิทธิ์ และผ่านเกณฑ์จำนวน สี่จุดเจ็ด ล้านราย กระทรวงการคลังจะดำเนินการโอนเงินเยียวยาให้ผู้ผ่านเกณฑ์ในสัปดาห์นี้ได้ประมาณ สิบสี่จุดสอง ล้านราย และส่วนที่เหลืออีกประมาณ สามแสน รายจะนำไปรวมกับจำนวนผู้ผ่านเกณฑ์ที่เพิ่มขึ้นในแต่ละวันจากกลุ่มขอข้อมูลประกอบอาชีพเพิ่มเติมและกลุ่มที่ขอทบทวนสิทธิ์โดยสามารถดำเนินการให้แล้วเสร็จทั้งหมดภายในสัปดาห์หน้า ทั้งนี้กระทรวงการคลังได้เคยแจ้งให้ทราบล่วงหน้าแล้วว่าการรับเรื่องร้องเรียนที่กระทรวงการคลัง กรมประชาสัมพันธ์จะเปิดให้บริการในวันศุกร์ที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นวันสุดท้าย กระทรวงการคลังได้พิจารณาจัดเตรียมช่องทางในการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่ได้ลงทะเบียนไว้ และยังประสงค์ที่จะร้องเรียนเกี่ยวกับการขอรับสิทธิตามมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท รวมถึงผู้ที่ได้รับข้อความว่าผ่านเกณฑ์แต่ยังไม่ได้รับเงินเยียวยา สามารถติดต่อสาขาของธนาคารออมสิน ธกส และกรุงไทยเพื่อร้องเรียนขอคำแนะนำหรือเพื่อผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนได้ตั้งแต่วันจันทร์ที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และนี่ก็เป็นข่าวสารทั้งหมดนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านไหนนะคะยังจะประสงค์ที่จะร้องเรียนเกี่ยวกับการขอรับสิทธิตามมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาทนะคะ ก็ รวมถึงทั้งผู้ที่ผ่านเกณฑ์แต่ยังไม่ได้รับเงินเยียวยานะคะ ก็สามารถติดต่อสาขาของธนาคารออมสิน ธกสหรือธนาคารกรุงไทยได้นะคะ เพื่อร้องเรียนและขอคำแนะนำนะคะ หรือเพื่อผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ ได้ตั้งแต่วันจันทร์นะคะ วันจันทร์ที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ จนถึงวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ ที่ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือขอให้ได้กันได้เงินกันเร็วๆนะคะ และท้ายนี้ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับฟังข่าว อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ